ณ เมืองเคียววิลล์ เมืองอันแสนสงบสุข ได้มีพ่อลูกคู่หนึ่ง ได้มาคุยกันเรื่องภายในครอบครัวของตนนั่นเอง
พ่อพ่อพ่อ
มีอะไร
ทำไมพี่คนโตถึงชื่อว่าสายน้ำอ่ะ
อ๋อ ก็ก่อนที่จะมีพี่เองพ่อกับแม่แอบไปมีอะไรกันที่ริมน้ำไงล่ะ
พ่อพ่อ แล้วพี่คนกลางทำไมถึงชื่อว่าภูผา
ก็คล้ายๆกันนั่นแหละ แค่เปลี่ยนสถานที่ไปเป็นบนเขาไงล่ะ ถุงแตกมีปัญหาอะไรหรือเปล่าลูก
หาชื่อไอ้เหี้ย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 
ถุงแตกมีปัญหาอะไรหรือเปล่าลูก